สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการแก้ไข YouTube ไม่สามารถเปิดใช้งานการ Comment ได้นะครับ ก็ ตัวอย่างหน้าตามก็จะประมาณนี้เนาะ มันจะขึ้นว่า ฟีเจอร์ความคิดเห็นปิดอยู่ ให้เรา กดตรงนี้เนาะ แล้วก็ ไปที่ YouTube Studio แล้วก็เลือกไปที่วิดีโอ เสร็จแล้วก็เลื่อนหาวิดีโอที่เราจะทำการแก้ไข แล้วกดตรงรูปดินสอ หลังจากนั้นก็กดตรงตัวเลือกเพิ่มเติม แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ จะเห็นว่า ความคิดเห็นและ การกดชอบและไม่ชอบได้แบบ ปิดการใช้งานแสดงความคิดเห็นอยู่ ก็ให้เรากดคลิกซ้ายแล้วก็ แล้วแต่เราว่าจะอนุญาตแบบไหนมันก็จะมี อนุญาตให้แสดงความคิดเห็นทั้งหมด แล้วก็ ระงับความคิดเห็นที่มีแนวโน้มไม่เหมาะสมเพื่อ รอตรวจสอบ ระงับความคิดเห็นทั้งหมดเพื่อรอตรวจสอบ อันนี้แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเนาะ ผมก็จะเลือกแบบอนุญาตให้แสดงความคิดเห็นทั้งหมดได้ แล้วก็จัดระเบียบก็แล้วแต่ แต่ละคนว่าแบบจะให้ขึ้นยังไง ผมก็คือจะให้ขึ้นเป็น ความคิดเห็นใหม่ละกัน แล้วเราก็ กดบันทึก ปึ๊บ พอบันทึกเสร็จแล้วก็กดย้อนกลับ แล้วลองกดดูที่วิดีโอของเรา เห็นปะมันก็ จะสามารถ Comment พิมพ์ Comment ได้แล้ว ส่วนถ้าใคร แบบมันแบบยังไม่ได้เนาะ ก็ลองทำวิธีนี้ดู Studio วิดีโอ การตั้งค่า แล้วก็ค่าเริ่มต้นสำหรับการอัปโหลด การตั้งค่าขั้นสูง เลื่อนลงมา แล้วก็อยู่ในช่องความคิดเห็น ระดับการมองเห็นความคิดเห็นก็ปรับเป็นอนุญาตให้แสดง ความคิดเห็นทั้งหมด หรือไม่ก็แล้วแต่ที่เราจะเลือกเนาะ ผมก็จะเลือกเป็นอนุญาตให้แสดงความคิดเห็นทั้งหมด แล้วเราก็กดบันทึกไป แค่นี้ วิดีโอของเราก็จะ สามารถแบบ Comment ได้แล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ
瞬きの間の一秒に君が作り上げている。誰も知らない世界、僕の頭も知りたいみたい。盲目に焼き付いた星々ははるか昔のストーリー。色あせたダイアリー、パラパラとめくっては。